Amazing Thailand กับเส้นทางสุขหรรษาเที่ยวไทยใกล้กรุงวันนี้ จัดทริปวันเดียวเที่ยวเมืองปากน้ำ พาคุณเดินชมเที่ยวตลาดโบราณ ชมความอลังการของงานประติมากรรม และพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งทางศิลปะวัฒนธรรมระดับโลกแห่งสยามค่ะ ทริปวันเดียวเที่ยวเมืองปากน้ำของเราเริ่มต้นด้วยการเก็บเกี่ยวบรรยากาศตลาดโบราณบางพลี ตลาดเก่าริมคลองสำโรง อายุกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี จุดเด่นของตลาดอยู่ที่ อาคารเรือนแถวไม้ชั้นเดียว ทางเดินเป็นพื้นไม้ สามารถเดินเชื่อมต่อถึงกันได้เกือบ หนึ่ง กิโลเมตร ตัวตลาดถูกแบ่งออกเป็นสองช่วง เชื่อมด้วยสะพานไม้ข้ามคลอง โดยริมทางเดินที่ขนานไปกับริมคลองสำโรงของตลาดแห่งนี้เต็มไปด้วยร้านรวงเก่าแก่เรียงรายกันให้เราได้แวะชมและช้อปปิ้งกันตลอดแนวเลยค่ะ ชมตลาดเก่าจนเพลินใจ จุดหมายต่อไปคือความยิ่งใหญ่อลังการของงานประติมากรรมช้างสามเศียรลอยตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก ณ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้รังสรรค์ขึ้นจากความคิดของคุณเล็กวิริยพันธ์เพื่อที่จะสืบสานและเผยแพร่มรดกแห่งภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก รวมทั้งใช้เป็นที่เก็บรักษาพระพุทธรูปและศิลปะวัตถุอันทรงคุณค่า ตัวช้างเอราวัณเป็นประติมากรรมลอยตัว ซึ่งใช้เทคนิคการเคาะโลหะด้วยมือ โดยนำแผ่นทองแดงมาเผาไฟ เคาะขึ้นรูปด้วยมือ และจึงนำมาเชื่อมต่อประกอบกับโครงเหล็ก ภายในตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม ด้วยศิลปะหลากหลายรูปแบบ ตามคติความเชื่อของหลักไตรภูมิค่ะ โดยภายในอาคารทรงโดมนั้น เปรียบเสมือนชั้นของโลกมนุษย์ จัดแสดงโบราณวัตถุต่างๆ ทั้งที่เป็นศิลปะตะวันตก และศิลปะตะวันออก ส่วนการตกแต่งภายใน เป็นการผสานศิลปะหลายรูปแบบเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว อาทิ เพดานกระจกสีแบบตะวันตก ศิลปะสลักดุลแผ่นดีบุก และงานปูนปั้นเมืองเพชรบุรีค่ะ ส่วนบริเวณท้องช้าง เปรียบดั่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ผนังและเพดานตกแต่งด้วยภาพเขียนสีฝุ่นรูปสุริยะจักรวาล เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยต่างๆ ซึ่งเป็นของสะสมของคุณเล็กวิริยพันธ์ จากพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเราก็เดินทางต่อมายังเมืองโบราณ พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งทางศิลปะระดับโลกแห่งสยามประเทศ ซึ่งก็รังสรรค์ขึ้นโดยคุณเล็กวิริยพันธ์เช่นกันค่ะ ความประสงค์ในการสร้างเมืองโบราณ ก็เพื่อให้คนในปัจจุบันได้รับรู้เรื่องราวของอดีต เพราะอดีตเปรียบเสมือนเข็มทิศนำทาง ให้เราเดินก้าวต่อไปในอนาคตได้ถูกทิศทาง จึงรวบรวมมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทย โดยจำลองสิ่งก่อสร้าง โบราณสถาน ภาพวิถีชีวิต รวมถึงเรื่องราวในวรรณคดีไทย มารวบรวมไว้บนพื้นที่กว่า หกร้อย ไร่ ซึ่งมีการจัดวางตามแผนผังต่างๆของประเทศไทยค่ะ โดยการจำลองสิ่งก่อสร้าง ตลอดจนโบราณสถานสำคัญต่างๆ เรียกได้ว่าถอดรูปแบบและรายละเอียดมาจากของจริงอย่างครบถ้วน และบางส่วนก็เป็นการผาติกรรม คือรื้อจากสิ่งก่อสร้างจริงมาปลูกเพื่อเก็บรักษาไว้ นอกจากสิ่งก่อสร้างจำลองจากทุกภูมิภาคของประเทศแล้ว ก็ยังมีในส่วนของทุ่งโล่งแห่งนครสยาม ซึ่งเป็นพื้นที่ในการรังสรรค์สิ่งก่อสร้างของศิลปิน ที่สะท้อนความเชื่อของคนสยามในเรื่องของศาสนา และเทพเจ้าต่างๆอีกด้วยค่ะ เมืองโบราณจึงเปรียบเสมือนวิธีการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ที่จะทำให้คนไทยได้รู้จักและเข้าใจในความเป็นสยามประเทศ ในขณะเดียวกันก็ทำให้มนุษยชาติได้รู้จักประเพณีและวัฒนธรรมอันเป็นรากฐานของอารยธรรมสยามอีกด้วยค่ะ Amazing Thailand พรุ่งนี้จะพาไปล่องเรือรอบเกาะเกร็ด ชมวิถีชีวิตชาวรามัน เที่ยวพิพิธภัณฑ์เมืองปทุมธานี ที่หออัครศิลปิน ติดตามชมกันนะคะ